รถ PPV 7 ที่นั่งคันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยนะคะ สีดำสวยดุดันไม่เกรงใจใครแน่นอนนะคะ รถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ ตัวท็อปแบบนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้ามาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายมาพร้อมกับแอร์หลังให้อีกด้วยนะคะ ตัวท็อปนานๆทีจะเข้ามานะคะ ปิดเปิดแบบออโต้มาให้นะคะ ใครมองหาตัวท็อปรุ่นนี้อยู่นะคะ ไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันเลยนะคะ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะได้เป็นตัวท็อปอีกด้วยนะคะ ใครมองหารถครอบครัวนะคะ หรือว่าอยากได้ option เยอะๆ สาย Honda ห้ามพลาดกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สนใจคันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลย 0827043253 เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ ได้เป็น Honda CR-V 2.4 EL ขับ 4 นะคะ ปี 2018 นะคะ ในส่วนของเรื่องราคานะคะ เดี๋ยวพิงทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ คุณลูกค้า คันนี้เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพโครงสร้างทุกอย่างเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ใครอยากได้ราคาพิเศษนะคะ ทิ้งคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ คุณลูกค้าออกรถฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทกันได้เลย ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะรับประกันในส่วนของเรื่องโครงสร้างตัวรถแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของ Honda นะคะ ไฟหน้าทั้ง 2 ดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ Full LED มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ คุณลูกค้าจะได้เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างมาให้อีกด้วยนะคะโฉมนี้นะ จะได้เป็นโฉมของตัวปี 2018 มาให้กับคุณลูกค้านะคะ ในส่วนของยางคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ได้เป็นแม็กรมดำมาให้นะคะ แม็กขอบ 18 นะคะ ยางปี 2022 มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้ามีกุญแจสำรองมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มือจับตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าเขาจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้กับคุณลูกค้านะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ มือจับจะได้เป็นสีเทานะคะ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้นะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ มีลำโพงด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ ปุ่ม push start นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction มาให้นะคะ เครื่องเล่น CD หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ตัวท็อปนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ได้เป็นตัวท็อปเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ตัวน็อตไม่เคยโดนไขนะคะ ดูคานรถลูกค้าสังเกตรถยังไม่ได้ปรับสภาพ คานรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าปุ่ม push start มีมาให้พร้อม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ 130,000 กิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมีมาให้นะคะ หน้าจอ touch screen เป็นจอ Android ที่ติดมาจากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ระบบความปลอดภัยของเขานี่คือครบเลย นะคะ ยังไม่พอนะคะ มี Navi นำทางนะคะแอปพลิเคชันต่างๆ มาให้พร้อมแอร์ออโต้นะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ ตัว P คือเบรกมือนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงเชื่อมต่อบลูทูธได้ครบเลย นะคะ คุณลูกค้ามีตัวชาร์จแบตเตอรี่สำรองมาให้ แล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆนะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำสวยๆ ปรับสภาพในส่วนของภายในบางส่วนเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาดูกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังมือจับสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ภายในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังมาพร้อมกับแอร์หลังนะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ยังไม่พอนะเขามีที่พิงแขนมาให้ที่ใส่แก้วน้ำขวดน้ำแล้วก็มีตัวห้อยสินค้ามาให้ด้วยนะคะ option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับพรมกระดุมให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะเขามีตัวที่ชาร์จแบตเตอรี่สำรองมาให้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้มาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ในส่วนของยางนะคะ ไม่เสื่อมสภาพนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วย นะคะ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงาน มือจับจะได้เป็นสีเทานะคะ มีลำโพงด้านข้างมาให้นะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพตัวล็อกเด็ก รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าเห็นกันชัดๆกันเลย โครงสร้างตัวรถนะคะ รับประกันแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เขาได้เป็นตัวท็อปนานๆทีจะเข้ามานะคะ ติดแอร์คือรอบคันมาให้กับคุณลูกค้ามาเรียบร้อยเลยนะคะ มาดูในส่วนของยางด้านหลังยางด้านหลังได้เป็นยางปี 2022 นะคะแม็กตัวนี้ได้เป็นแม็กขอบ 18 นะคะแม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้เลยนะคะชุดไฟท้ายตัวนี้นะคะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้นะคะไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็มีตัวหูฉลามมาให้พร้อมนะคะกระจกไร้ฝ้านะคะคุณลูกค้ามีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างมาให้นะคะได้เป็นขับ4มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะปิดเปิดตัวนี้นะคะแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้านะคะตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวางเลยนะคะคุณลูกค้าสามารถพับเบาะเรียบแบบนี้หรือให้กับผู้โดยสารนั่งด้านหลังได้นะคะสามารถพับเบาะลงไปได้นะคะพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะมีไฟส่องสินค้าด้านข้าง นะคะชุดไฟท้ายของแท้นะคะริ้วรอยต่างๆไม่มีเลยนะคะชุดไฟท้ายของแท้นะคะตัวโช้คของเขาก็เดิมๆตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสังเกตได้เลยรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะใครมองหาตัวท็อปนะคะคุณลูกค้าห้ามพลาดนะคะอยากรู้ราคาพิเศษทิ้งราคาไว้ใต้คลิปพิงกันได้เลยนะคะได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะคะติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะเดี๋ยวจะมีการเก็บรอยขนแมวนะคะแล้วก็ขัดสีรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะในส่วนของยางด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งนะคะยางปี 2022 แม็กขอบ 18 นะคะแม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้ได้เป็นแม็กรมดำมาให้พร้อมนะคะตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานแบบนี้ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะใครมองหารถมือสองรถ PPV 7 ที่นั่งนะคะอยากได้ option เยอะๆสาย Honda คือห้ามพลาดกันเลยนะคะคุณลูกค้าคิดถึงบริษัทเพชรยนต์รับประกันในส่วนของเรื่องตัวรถนะคะคู่มือจากศูนย์ Honda นะคะตัวท็อปเขาจะมีในส่วนของลวดลายไม้สวยงามนะคะคุณลูกค้าในส่วนของแผ่นเพจนะคะเช็คจากเลขตัวเครื่องเลขตัวถังได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหาตัวท็อปนะคะแล้วก็รุ่นนี้อยู่นะคะนานๆทีจะเข้ามานะคะมีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะในส่วนของราคามีราคาพิเศษให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับ Honda CR-V 2.4EL ขับ 4 นะคะปี 2018 สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้ารถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพบอกก่อนนะแล้วก็ในส่วนของเรื่องราคานะคะเดี๋ยวพิมพ์แจ้งให้กับคุณลูกค้าใต้คลิปแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะว่าในส่วนของภายในห้องเครื่องเป็นยังไงนะคะคุณลูกค้าไปดูกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะสังเกตได้จากตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ นะคะคุณลูกค้าสีเดียวกับตัวรถเลยรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะแบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะชุดไฟหน้าของเขาของแท้แน่นอน นะคะคุณลูกค้าคานเดิมตุงแท้จากโรงงานจุดแต้มสี ชุดไฟหน้าของแท้นะคะสำหรับคันนี้นะคะคุณลูกค้าเป็นเครื่อง 2004 นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลย นะคะ รับประกันแน่นอนนะคะ ให้ลูกค้าเห็นกันชัดเจนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะรอยเม็ดอาร์ตสติกเกอร์มอกแผ่นกันร้อนนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการ ชนหนักถึงโครงสร้างแล้วก็มี warranty หลังการขายให้อีก 30 วันนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะ จะมีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย แล้วก็มีการตรวจรถให้อีก 274 รายการ ลูกค้าพีสตาร์ทเครื่องเครื่องยังนิ่งอยู่เลย นิ่งๆ แบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถเข้าใหม่นะคะ รถ PPV 7 ที่นั่งไว้ใช้งานนะคะ พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Honda CR-V 2.4 EL ขับ 4 ปี 2018 สีดำนะคะ ในส่วนของเรื่องราคาเดี๋ยวพิงทิ้งราคาไว้ใต้คลิปให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ไม่เกินวันพรุ่งนี้แน่นอนลูกค้าได้ราคาพิเศษจากพิงแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้ารถเข้าใหม่นะคะ โครงสร้างตัวรถคือรับประกันแน่นอน ให้ลูกค้าเห็นกันทุกจุด หรือลูกค้าจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ